สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ กับใครไม่ดีแต่
พาดีค่ะ
จะสังเกตว่าวันนี้เราแบบว่าอะไรก็ปกติว่าเรากิน
ว้าว
M100 มา
เดี๋ยวนี่คือกว่าปกติแล้วเหรอ นี่ได้แค่นี้เหรอตู่นี่ให้พี่แค่นี้เหรอ
ขอโทษละกัน ขอโทษละกัน คือเนี่ยชวนพี่ไอซ์อะไรสนุกๆว่าเฮ้ยถ้าเราแต่งตัวแบบพี่ไอซ์จะเป็นยังไง ซึ่งทุกคนดู
ตู่เปลี่ยนใจไม่ทันแล้วนะตอนนี้ตู่อาจจะยังคาดไม่ถึงพี่สามารถทำอะไรตู่ได้บ้าง
ก็นี่ก็คิดว่าแบบอาจจะเป็นสีสีแต่สิ่งที่พี่ไอซ์หยิบมาที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือแบบ
ประเด็นคือเป็นชุดใช้ใส่ปกติจริงๆไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใดๆ
แล้วคือชุดที่นี่หยิบมาก็คือดำดำ only ดำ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 แล้วปกติพี่ไอซ์ใส่ชุดสีดำบ้างไหม
วันที่ไปงานศพ วันอื่นที่ไม่ใส่เลย
หนูก็ใส่ชุดสีสีในวันที่ต้องไปงานอีเวนต์วันที่มีธีมเท่านั้น
เท่านั้น
วันนี้เราก็เลยจะมาสลับลุคกันนะคะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
นี่ชุดนำเข้าจากเกาหลีเลยนะ pre-order มาเนี่ย
ไม่ลายมันดูแบบ
เลยว่าเบิร์ดคำซีว่าวมาก
เบิร์ดคำสิเวา
อย่าหาทำรอดไหมไม่รู้
คือตู่พูดอะไรไม่ออกเลยใช่ไหมตอนนี้
พูดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้ไม่น่ารักตรงไหนอะคะ
ความมั่นปั้นของก่อนอันนี้คือไม่มีแล้ว
ว้าว
ทำไมเสียงตู่มันให้ความรู้สึก negative อะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เห็นได้เลยอะ ตลกอะ
วันนี้ทำให้รู้ว่าฉันไม่ควรใส่อะไรแบบนี้ถูกแล้ว
พร้อมออกยัง
หนึ่งสองสาม พี่ไอ
Okay.
นี่ก็จะเป็นลุคที่ได้นะคะทุกคน
พี่พูดไม่ถูกเลยอะพี่กลัวการพูดมันไม่เข้ากับชุดอะ
พูดเลยว่าเบิร์ดคำซีว่าวมาก
เบิร์ดคำสิเวา
อย่าหาทำ
ขอให้รองเท้านะคะ
แล้วดูรองเท้านี่
มันต้องเท่อะไรขนาด
พี่ไอใช้ชีวิตกับรองเท้าคู่นี้โดยที่ไม่คว่ำได้ยังไง
มันเดินสบายมาก
เออแต่มันนิ่มมากเลยอะ
จริงๆชุดนี้มันน่ารักมากเลยนะ
คือถ้าคนอื่นใส่อะพี่ไอก็จะเตือนว่า
อย่าทำถ้าตู่เป็นเพื่อนพี่พี่จะบอกว่าอย่าแต่งตัวอย่างนี้อีก
แต่พี่ไอใส่ชุดแบบนี้มาตลอด
เพื่อนไม่เคยว่าอะไรเลยไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเพื่อนคบต่อได้หรือเปล่าแล้วพี่เป็นไงบ้างอะ
พี่เหมือนชุดนอนอะ
พี่รู้สึกว่ามันสบายมากเลยนะ
ใช่ มันใส่สบายมาก
ใช่
มันเป็นชุดที่เราสามารถที่จะแบบทำอะไรก็ได้เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้เพราะมันไม่เห็นพุง
จริง ก็ได้ ก็สามารถนั่งแบบสามารถทำแบบ
เดี๋ยวปกติหนูก็ไม่ทำขนาดนั้น
แต่ขอเล่าก่อนขอเล่าก่อนจริงๆแล้วชุดนี้เป็นชุดแบบว่าเลิศที่สุดของพี่เลยนะ
เลิศที่สุดด้วย
เลิศที่สุดในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าไปไหนแล้วอยากให้แบบตัวตนชัดเจนวันนี้ต้องไปเจอแฟนคลับมากมายหรือว่าจะต้องไปงานหรืออะไรที่แบบว่าเป็นตัวเราได้เลยอ่ะนี่คือชุดของพี่เลยคือเป็นตัวตนของพี่
ชุดนี้เป็นชุดที่หนูรู้สึกว่าก็เป็นตัวตนของหนูเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนไม่แต่งอะไรที่รัดรูปหรือใดๆเลยเป็นคนชอบใส่เสื้อยืดเสื้อตัวนี้มาจากร้าน Sneaker Line นะคะกางเกงก็มาจากร้าน Sneaker Line เป็นแบบกางเกงวอร์มเท่ๆอะไรซึ่งลายมันก็จะเป็นลาย paint มองไกลๆเราจะไม่รู้มันคือลายแต่จริงๆมันคือลายดอกไม้
ดอกไม้
มันคือดอกไม้
Black Rose ใดๆ
ใช่ส่วนรองเท้าก็คือเป็นรองเท้าไนกี้นะคะที่ collab กับ G-Dragon ก็คือ Peace Minus One
ที่มีบุญที่ได้ใส่
คู่นี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้
ต้อง
ต้องกดให้ทันด้วย
อุ้ย
เคยจะมากัด
ไม่ถอดละ
อ้าว
ถอดน้องตู่พี่อยากรู้ว่าเราชุดนี้น้องตู่ใส่ไปไหนอะ
หนูใส่ชีวิตประจำวันเลยใส่ไปไหนก็ได้แต่ไปเที่ยวผับก็ใส่อะไรอย่างงี้ถ้าคนอื่นไปเที่ยวผับก็จะใส่ชุดแบบสวยๆอะไรอย่างงี้แบบอะไรอย่างเงี้ย
ในปาร์ตี้ขัดยางกับไฟอ่ะ
ส่วนหนู คือใส่อะไรอย่างงี้แล้วก็ใส่สนับเข่าอยู่ข้างใน จริงพี่ออสในฐานะที่เธอเป็นแฟนเราเธอต้องให้คะแนน
อ่า
หน้าพี่ออสลำบากใจมาก
เต็มเลยครับ เต็มเท่าไหร่ครับ
เต็ม10
เต็ม10ให้1แล้วกัน
ก็ยังดีที่ไม่ลบพี่ซุยในฐานะที่เป็นเพื่อนของพี่ไอมาตลอดชีวิตให้คะแนนกับลุคนี้ค่ะ
พี่ชอบมากเลยค่ะให้9
ว้าวก็คือไปบอกไว้ในว่าเลิกใส่ชุดอย่างนี้ได้แล้ว
แล้วให้มาแต่งตัวอย่างนี้แทน
ให้แต่งตัวอย่างนี้แทนทุกคนเนี่ยคือที่เราต้อง insert ลูกโป่งเว้ยเราเหมือนคนขายลูกโป่งในสวนสนุกอะเราก็ใส่จมูกสีแดง เหมือนเลยอะไปค่ะชุดต่อไปดีกว่าต้องเดินถือลูกโป่งด้วยนะ
Get to making with jive, boy, you shout. When it hits you, yes, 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 you shout. When it hits you, yes, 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 yes. When it hits you, yes, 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 you shout. When it hits you, yes, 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 you holler, yes,
มาพูดกันถึงลุคที่2นะคะทุกคนถือว่ารอดไหมพี่
พี่จะบอกว่าพี่สวยมาก ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะกดไลค์ได้เลยคือไอซ์สวยมากจริงๆ
ใช่ เลิศได้
สวยมั่นใจ10 เต็ม 10
สวยแบบตุยเย่อะไรเว้ไอก็
ปัดมาที่ตู่
เอาอีกแล้ว
รู้สึกยังไงคะกับลุคนี้
หนู เหมือนคนจะไปปิกนิก ถือกระเป๋าหนึ่งใบ
ทำไมเสียงตู่มันให้ความรู้สึก negative อ่ะ ก็น่ารักออกจริงชุดนี้เป็นชุดสวยของพี่เลย
เอาอีกแล้ว
ใช่
มีชุดไหนที่ไม่ใช่ชุดสวยของพี่
พี่หยิบชุดสวยของพี่ทุกตัวมาให้ตู่คืออย่างชุดวันนี้มันมีความแบบ freshie aloha มากๆคือมีความแบบ
เฮ้ยแต่จริงๆชุดนี้มันน่ารักมากเลยนะ
มันน่ารักมากมันคือเลมอนมันคือส้มมันคือสดใสมันคือน่ารักทุกสิ่ง match หมดเลยเนี่ยที่คาดผมเขียวเหลืองส้ม match ตุ้มหูก็คือมีส้มมีเลมอนแบบสีคือใช่
เลมอน
ยาตรงนี้คือแบบ fruity ทุกอย่างแยกแต่ว่ามันเข้ากัน
นี่คือข้อดีของคนที่แต่งตัวสีสันแต่สีทุกอย่าง match กัน มันเลยทำให้ดูเหมือนแบบมันจะเหมือนไม่เยอะมันก็ไม่ใช่เพราะมันก็ดูเยอะเนอะออกปะ
ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าไม่เยอะแต่มันเยอะแบบพอดี
เออมันก็ดูเยอะ ใช่พอดีเหรอ
พอดี
อยากอธิบายชุดนี้เราเลือกมาให้มันดูเป็นโกธิกแต่ว่าวินเทจเหมือนแบบแม่มดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นเราใส่ไปอีเวนต์มาเราใส่ชุดนี้ไปริมทะเล
เนี่ยนะ เนี่ยนะตู่
แต่รูปเลยถ่ายนั่งริมทะเลเลย
รู้สึกไหมอะมันไม่เข้ากับสถานที่อะตู่ควรใส่ชุดนี้ไปทะเล
ชุดนี้นะคะทุกคนก็คือสร้อยเราก็เริ่มเป็น choker กับสร้อยเพชรซึ่งเป็นสร้อยมาจากร้านชื่อแซดเกิร์ลป่ะสักอย่างหนึ่งชุดก็เป็นชุดจาก SHEIN นะคะแล้วก็ใส่เข็มขัดหลุยเพื่อเพิ่มความเยอะรองเท้าคือรองเท้าบูทอีกกระโปรงยาวก็ยังใส่รองเท้าบูทอีกสีดำคือเก๋ๆกรุบ
คือพี่สวยมากตอนนี้คนดูเริ่มเกลียดแล้วว่าจะสวยได้ขนาดไหน
อยากชมว่าตัวเองสวยมากอะแต่มันประจักษ์แล้วว่าไม่เหมาะและเนี่ยเป็นคนคิดคอนเทนต์ด้วยนะ เป็นคนชวน
แกล้งตัวเอง
แกล้งตัวเองหนึ่งเราจะมาให้คนสนิทของเราให้คะแนนนะคะ
ชุดนี้ให้9เลยกัน
โอ้ย
เฮ้ ยน้องตู่ต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดอย่างนี้แล้ว
เฮ้ย
เราต้องใส่ชุดนี้เหรอ
มันได้นะ
มันน่ารัก
แล้วแบบสีผิวแทนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ยตายแล้วพี่ให้ชุดนี้กลับบ้านเลยพี่ให้
คือมีความแบบอินเตอร์
พี่ให้หนูไม่ได้ใส่ดี อ่ะให้พี่สวีทนะคะให้คะแนนคุณไอซ์
คุณไอซ์บอกว่าชุดนี้สวยมาก ให้7ละกันค่ะ
อ่ะ
อ่า
ทำไมมันน้อยกว่าเมื่อกี้
แปลว่าอะไรวะ
ลุคเมื่อกี้เท่กว่า
ลุคที่พี่สวีทชอบอะคือเป็นลุคโคตรไม่ใช่พี่ไอซ์อะอันนี้มันยังมีความพี่ไอซ์แต่พี่สวีทคือให้น้อยลง
เออจริง เหมือนแกล้งเลย เอองงไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเถอะค่ะ
ไป
Like everything about you. Everything about you.
ทุกคนบอกเลยว่าโควต้าการใช้สีสันในชีวิตได้หมดไปแล้วในวันนี้นะคะ หลังจากวันนี้อีก 3 ปีเราจะไม่ใส่เสื้อผ้าสีอีกเลย
เนี่ยพี่เอาไว้ชุดเนี้ยไว้กระชากวัยแล้วคือสีสันที่ใช้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นสีทำให้เราดูเด็กอยู่แล้ว แล้วก็ match กับสร้อยสร้อยงานดีมาก เป็นของแบรนด์เกท่า อันนี้เป็นลายเชอรี่นะคะสีเหลือง
อย่า
match กับชุดมากๆ น่ารักมากๆวัยรุ่นมากๆตุ้มหูเป็นสีแดง เพราะมีการ match กับใน detail ลายเสื้อมันจะมีสีแดงนิดนึงก็คือ match กัน แล้วก็เพิ่มความเต็มของลุคนี้ด้วยการใส่เบเล่เข้าไป เลิศรองเท้าผ้าใบเลิศ
เป็นคนมี taste
ถูก
ส่วนของตู่นะคะเป็นลุคหากินมากๆ เริ่มจากหมวก bucket นะคะ เป็นของ Process สูทนะคะ อันนี้จาก Top Shop ใช่ อันนี้เป็นสูทผู้ชายนะจ๊ะ มันก็จะมีความ oversize นิดนึงใส่เท่ๆแล้วก็ใส่คู่กับสร้อยที่แบบเป็นโซ่เท่ๆเยอะๆ แล้วก็ใส่กับเสื้อกล้ามข้างในนะคะ กางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงวอร์ม detail เยอะมาก
เป็นลุคที่เหมือนไม่ค่อยอยากคบกับใครอะค่ะ เพราะว่าหมวกนี่คือพูดเลยว่าไม่ต้องสบตาใครในโลกก็ได้เลย
จริง
คือไม่เห็นหน้าค่าตากันเลยนะ
เคยแบบไปกับเพื่อนอะแฟนคลับทักเพื่อนหมดเลยแต่ไม่ทักนี่ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นนี่พี่เป็นใครพี่ไม่รู้เลยเนี่ย
อย่างเงี้ย ลุคนี้นะคะ เราจะให้คนสนิทให้คะแนน
โหความกดดันอ่ะ
ติดลบได้นะพี่ออยไม่ต้องเกรงใจเลยเอาตามความรู้สึกเลย
ครับผมให้1แล้วกัน
ทำไมมันถึงหนึ่งพี่ออสมันไม่ดีตรงไหนการใส่ชุด
รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับน้องเท่าไหร่นะ
เกรงใจ
ใช่
เกรงใจ
หนึ่งนี่คือเกรงใจแล้ว
ถ้าไม่เกรงใจก็คือ
โอ้ยลบร้อยเลย
ลบร้อยอ่ะ
ไม่น่ารักตรงไหนอะคะ
ให้พี่สวีทให้คะแนนพี่ใหญ่พอดี
ลูกนี้ให้10เลยค่ะ
โอ้
เป็นการเปลี่ยนลุคแบบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลย
จริงไหมดูออกเลยว่าเขาอยากให้พี่ใส่ชุดสีดำ
แต่งตัวอย่างจริงๆขึ้นมาก็คือโลกนี้แบบวิปริตแล้วอะไม่ใช่หมายว่าแบบพี่ไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้เลยตู่เข้าใจปะไม่ได้
ใช่เพราะถ้าสมมติวันหนึ่งพี่ไอแต่งตัวแบบนี้
ก็คือ
ฝนตก
ฝนตกฟ้าร้องทุกอย่างที่พี่ไม่ใส่เลย มันไม่มีอะไรในตัวที่พี่ใส่เลยอะยกเว้นเสื้อใส่เดี่ยวข้างในอะคือนั่นแหละพี่ใส่พี่จะหลงใส่แบบใส่เดี่ยวไงแล้วมันยังดูเข้าแบบ
อ้าวเท่อีก
เท่เหรอ
เอาเท่เท่โอ๊ยเท่มากพี่ไอ
ขนาดรองเท้าผ้าใบยังเป็นรองเท้าผ้าใบคนละสไตล์กันเลยอะดูดิ
จริง
เทียบรองเท้าผ้าใบนะ
ซึ่งพี่ไอเกิดมาหนูก็จะไม่มีทางซื้อรองเท้าผ้าใบแบบนี้
หรอพี่ก็จะไม่ซื้อรองเท้าผ้าใบแบบนี้นั่นแหละ
ไปชุดต่อไปดีกว่าชุดสุดท้ายแล้วทุกคน
ไปดูกันเลย
Get to making with jive boy, shout. When it hits you, yes, indeed, yes, yes, you shout. When it hits you, yes, indeed, yes, yes, yes. When it hits you, yes, indeed, yes, yes, you shout. When it hits you, yes, indeed, yes, indeed, yes, you holler, yes.
ลุคที่สี่ค่ะ ลุคสุดท้ายแล้วจ้าทุ อันนี้คือพี่ไอใส่ชุดนี้ไปไหน
ไปงาน
หนูก็ใส่ชุดนี้ไปงานเหมือนกัน
ใส่ชุดนี้ไปงานน่ารักมากชุดนี้
เฮ้ยแต่จริงชุดนี้น่ารักมากเลยอะ
นี่ใหม่ล่าสุดเลยนะเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของ Flat 2112 แขนแบบเนี้ยกำลังมา match กับรองเท้าให้มีสายพันธุ์เข้าไปนิดนึงให้มันดูมี detail ตุ้มหูก็จะเป็นดอกเดซี่ match กับชุดสีเป๊ะมากผมเป็นทรงที่พี่ชอบทำก็คือแบบว่ารวบครึ่งหัวแล้วก็ติดโบหนึ่งเรื่องก็คือจบ
มันน่ารักมากก่อนที่พี่ไอซ์จะเอาอันนี้มาใส่ให้หนู
อันนี้น่ารักมาก
ชุดนี้ของหนูก็ไปงานเหมือนกัน เดี๋ยวแปะรูปตอนที่หนูใส่ ทีนี้เราก็จะใส่เป็นเสื้อซีทูใส่เสื้อกล้ามข้างในอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเป็นกระโปรงทรงเอสคล้ายๆกระโปรงนิสิต
มากมันคือกระโปรงนิสิตเป็นกระโปรงนิสิตที่ยาวด้วยนะถ้าเกิดพี่จะใส่พี่จะต้องถอด คือขนาดเมื่อกี้มันดูเป็นขายกระเทินสั้นก็ไม่สั้นยาวก็ไม่ยาวสั้นอย่างนี้ได้ไหม
แล้วก็ใส่คู่กับรองเท้าบูทของซาร่าแล้วก็ใส่สร้อยที่ดูเป็นพี่ไอซ์นิดนึงเนี่ยมีหน้ายิ้มเป็นพี่ไอซ์แล้วนะก็ใส่เป็นแบบว่าที่คาดผมที่ยืดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสิ่งที่เข้าใจยากที่สุดสำหรับพี่
มันเท่เราก็ใส่ลายเสือดาวเข้าไปมันก็จะดูแบบเฮ้ยเท่ๆอะไรอย่างงี้
เสือดาวกับอันนี้มันเข้ากันใช่ไหม
เฮ้ยมันเข้ากัน
ใช่ไหม
เรามันเป็นคนเท่เราจะใส่อะไรก็ได้ ความไม่เข้ากันมันคือแฟชั่นพี่ไอซ์เป็นข้ออ้างของการที่ใส่อะไรแล้วไม่เข้ากัน
แบบนี้แหละ
แต่หนูก็เป็นคนใส่อะไรไม่เข้ากันนะสร้อยอะไรเงี้ยเอามุกมาใส่กับโซ่อะไรเงี้ย
เป็นแฟชั่นแบบมันต้องกล้าใส่ไง
มันต้องใส่ให้คนทักว่ามึงมันเข้ากันหรือวะจะใส่รอดนะ
มีคนถามไหม
ก็มีนะก็เพื่อนก็ทักว่าตัวบอกว่าชุดที่มึงใส่มันไม่เข้ากันเลยเว้ยแต่มึงใส่แล้วมันรอดอ่ะมันเป็นคำชมไง
แล้วพี่ใส่แล้วพี่รอดหรือเปล่าแต่ชุดนี้พี่ไม่มั่นใจเลย ความมั่นก่อนอันนี้คือไม่มีแล้ว
เท่เด็กเป็นผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้คนสนิทให้คะแนนนะคะพี่ออส
10 เต็ม 10
ว้าว อ่ะดูชุดนี้
เฮ้ยพี่เราชอบตรงไหนอ่ะ
มันดูเป็นลุคที่แปลกตานะ แต่ว่าก็เหมาะกับตู่เหมือนกัน ถามว่าชอบตรงไหนก็คือชอบชุด ชอบชุด
จริง
คือตู่ไม่มีโอกาสจะซื้อแน่ๆ แต่ว่า พอได้ใส่ก็น่ารักก็เข้ากันอยู่
แต่ชอบชุดนี้มากเลยอะ
แต่ถ้าเป็นสีดำก็น่าจะเหมาะกับตู่กว่านี้
พี่สวยค่ะ
10ค่ะ
เอาอีกแล้ว
ลุคนี้ดีมากเลย
เนี่ยเหรอให้ดูฉันนะไม่ได้ให้ดูตู่
ใช่อยากบังคับให้ยูใส่อย่างนี้ทุกวันเลย
เนี่ยนะ
ใช่
ยังไงก่อน
ลุคนี้ดีมากเลยไม่เชื่อทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็เป็นแบบว่าเสื้อซีทรูเอยที่คาดผมลายเสือเอยกระโปรงรัดรูปเอย
เออเซ็กซี่ตายสวย
สวย
เนี่ยอย่างที่หนูบอกแหละว่าพี่สวีทอะไม่ได้อยากให้พี่ใส่ชุด
จริงๆพี่เป็นเกลียดพี่จริงๆก็คือแต่ว่าเกลียด
ทุกคนครบ 4 ชุดแล้วนะคะที่รู้สึกยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแต่ว่าอย่าด่าแรงกลัวแล้วคือเขาคงจะบอกว่าแบบอย่าหาทำอะไร
อย่าหาทำ
คือตอนแรกอะตั๋วเคยทำคอนเทนต์นี้กับพี่ฟ้าสวัสดิกาเราก็รู้สึกติดใจก็เลยแบบอยากทำบ้างก็เลยมาทำกับพี่ไอซ์ แล้วคือตอนทำกับพี่ฟ้าสวัสดิกาคือมันยังไม่แปลกเท่านี้
ใช่มันคือสุดขั้วความต่างแบบ
มันคือที่
ที่สุดในโลกนี้แล้วอะ พี่คิดว่าถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับดี ถ้าเกิดว่าอยากให้มีภาค2คอมเมนต์เข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากเห็นว่าเราแกล้งตัวเองกันมากกว่านี้
แกล้งตัวเอง
ซึ่งพี่พูดแล้วว่าจริงๆมันต้องทำคลิป เพราะว่าชาตินี้พี่ไม่ซื้ออะไรอย่างนี้ใส่แน่นอน
<laughs> หนูก็ไม่มีทางพี่ไอพี่คิดเหรอว่าหนูจะซื้อดอกเดซี่แบบนี้เดซี่ดอกเดียวที่หนูจะซื้อคือ Peace Minus One ของจีดากอน
พี่ยังหาท่านั่งที่เหมาะกับชุดนี้ไม่ได้เลยอะ
แฟนพี่อะจะต้องชอบลุคนี้
หรออ่ะพี่โต้ยังไง เดี๋ยวพี่จะไปถามมาให้ว่าลุคนี้เราเป็นไงบ้าง
<laughs> ใช่ฝากด้วยนะคะทุกคนให้คะแนนกันเข้ามาด้วยว่าชอบลุคไหนลุคไหนได้กี่คะแนนบ้างลองคอมเมนต์แชร์กันมาได้นะคะทุกคนแล้วก็เราไม่ได้ทำกันแค่นี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมี unbox กันด้วย
ใช่ของมากมายหลากหลายอย่าง
ไปติดตามกันได้นะคะที่ช่องพี่ไอซ์พาดี้แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรกับพี่ไอซ์พาดี้อีก บอกมาได้วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอาอย่างนี้เลย
เฮ้ยเราต้องหนูต้องไหว้
ไม่อ๋อต้อง
หนูไหว้เสมอหนึ่งสาม
สวัสดีค่ะของพี่ก็คือไม่ได้
หนูไหว้ตลอดเลย
หนูไหว้เหรอพี่ไม่เคยไหว้
ติดเป็น MC อ่ะ